สวัสดีค่ะทุกคน คืนนี้ฉันจะพาทุกคนดำดิ่งสู่ตำนานหลอนที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำและวิญญาณแห่งความแค้น ในคำสาปนางรำในห้วงน้ำ วิญญาณรอชำระแค้นที่คุ้งสามแพร่งค่ะ เรื่องราวของหญิงสาวผู้ถูกช่วงชิงทุกสิ่ง และวิญญาณที่รอคอยการชดใช้ใต้กระแสน้ำวนอันเชี่ยวกราก เตรียมใจให้พร้อมนะคะ เพราะบางครั้งความสวยงามของธรรมชาติก็อาจซ่อนเร้นความสยดสยองที่ไม่มีใครคาดคิดค่ะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 150 กว่าปีที่แล้ว ในช่วงปลายรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ คุ้งน้ำสามแพร่งของแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นบริเวณที่แม่น้ำแตกแยกออกเป็นสามสายทำให้เกิดกระแสน้ำวนที่เชี่ยวกรากและเป็นอันตรายอย่างยิ่ง บริเวณนี้เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ชาวบ้านว่าเป็นจุดที่ศักดิ์สิทธิ์และมีอาถรรพ์ ผู้คนมักจะมาขอพรหรือทำพิธีบวงสรวงต่างๆ เพื่อความเป็นสิริมงคล ใจกลางคุ้งน้ำแห่งนี้มีเรือนไทยโบราณหลังหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ริมตลิ่ง เรือนแห่งนี้เป็นของเจ้าสัวเชงพ่อค้าชาวจีนผู้มั่งคั่งและมีอำนาจในยุคนั้น เจ้าสัวเชงมีบุตรสาวคนเดียว ชื่อแม่เรียม ผู้มีรูปโฉมงดงาม ผิวขาวผ่องราวหยวกกล้วย กิริยามารยาทเรียบร้อย และมีความสามารถในการรำไทยที่อ่อนช้อยงดงาม ราวเทพธิดาจำแลง แม่เรียมเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านเป็นอย่างมาก และความสามารถในการรำของเธอก็เป็นที่กล่าวขวัญถึงไปทั่วคุ้งน้ำแพร่ง แต่ชีวิตที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบของแม่เรียมกลับต้องเปลี่ยนไป เมื่อเจ้าสัวมาพ่อค้าชาวจีนผู้เป็นคู่แข่งทางค้ากับเจ้าสัวเชงได้มาเห็นความงามของแม่เรียมและหมายปองจะขอเธอมาเป็นภรรยา เพื่อเป็นการผนึกอำนาจทางธุรกิจ แต่แม่เรียมปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง เพราะเธอมีใจให้กับนายมิ่ง ชายหนุ่มชาวบ้าน ผู้มีจิตใจดีและมีความจริงใจต่อเธออย่างเสมอต้นเสมอปลาย ด้วยความโกรธแค้นและเสียหน้า เจ้าสัวมาจึงวางแผนชั่วร้าย เขาว่าจ้างนักเลงรับจ้างให้ลักพาตัวแม่เรียมไป ในคืนวันเพ็ญที่แม่เรียมกำลังจะรำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้งน้ำสามแพร่ง พวกนักเลงเข้ามารุมทำร้ายนายมิ่งจนหมดสติ แล้วจึงฉุดคร่าแม่เรียมไปจากงาน นายมิ่งฟื้นขึ้นมาในสภาพที่หมดแรง พยายามที่จะตามไปช่วยแม่เรียม แต่ก็ไม่ทันการ เขาเห็นเพียงเรือที่พวกนักเลงใช้ในการลักพาตัวแม่เรียมกำลังแล่นออกไปจากคุ้งน้ำสามแพร่งอย่างรวดเร็ว นายมิ่งกระโดดลงไปในน้ำเพื่อตามไปช่วยแม่เรียม แต่กระแสน้ำวนที่เชี่ยวกรากก็พัดร่างของเขาหายไปในพริบตา ส่วนแม่เรียมเองก็ถูกพวกนักเลงทำร้ายและข่มเหงกระทำชำเราอย่างทารุณบนเรือจนสิ้นสติ เมื่อฟื้นขึ้นมา เธอก็อยู่ในสภาพที่บอบช้ำทั้งกายและใจ และถูกขังไว้ในเรือนของเจ้าสัวมา เจ้าสัวมาพยายามที่จะบังคับให้แม่เรียมยอมแต่งงานกับเขา แต่แม่เรียมไม่ยอมแพ้ เธอพยายามที่จะหลบหนีออกจากเรือนทุกวิถีทาง จนกระทั่งวันหนึ่ง ในขณะที่พวกนักเลงกำลังเฝ้ายามอย่างหละหลวม แม่เรียมก็หนีออกมาได้ เธอวิ่งไปตามริมแม่น้ำอย่างไม่คิดชีวิต และมาหยุดที่บริเวณคุ้งน้ำสามแพร่ง ซึ่งเป็นที่ที่เธอเคยรำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่ที่เธอได้ให้คำมั่นสัญญากับนายมิ่ง เมื่อเห็นว่าพวกนักเลงกำลังตามมาอย่างกระชั้นชิด แม่เรียมตัดสินใจที่จะกระโดดลงไปในคุ้งน้ำสามแพร่ง เพื่อหนีจากชะตากรรมอันเลวร้าย ก่อนที่ร่างของเธอจะจมลงไปในห้วงน้ำที่มืดมิดและเชี่ยวกราก เธอได้ตะโกนสาปแช่งพวกเจ้าสัวและนักเลงเหล่านั้นด้วยความแค้นที่ฝังลึกว่า ผู้ใดที่ช่วงชิงชีวิตและความรักของฉันไป ขอให้ผู้นั้นจงอย่าได้มีชีวิตอย่างเป็นสุข ขอให้ดวงวิญญาณของฉันจงจองจำพวกมันและลูกหลานของพวกมันไปชั่วลูกชั่วหลาน หลังจากนั้นร่างของแม่เรียมก็จมหายไปในกระแสน้ำวนอันน่าสะพรึงกลัวอย่างไม่มีวันกลับ หลังจากเหตุการณ์นั้น ข่าวการตายของแม่เรียมและนายมิ่งก็แพร่สะพัดไปทั่วคุ้งน้ำสามแพร่ง แต่ด้วยอำนาจและอิทธิพลของเจ้าสัวมาทำให้ไม่มีใครกล้ากล่าวโทษหรือฟ้องร้องเขา การตายของทั้งสองคนจึงถูกฝังกลบไว้ในความมืดมิด แต่ดวงวิญญาณของแม่เรียมและนายมิ่งกลับไม่ไปสู่สุคติ พวกเขายังคงวนเวียนอยู่ในบริเวณคุ้งน้ำสามแพร่ง เพื่อรอคอยการชดใช้จากผู้ที่ทำร้ายพวกเขา หลังจากเหตุการณ์นั้นไม่นาน เรือของเจ้าสัวหมาก็เริ่มประสบอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรือที่แล่นผ่านคุ้งน้ำสามแพร่ง แล้วจมลงโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือเรือที่ถูกพายุพัดจนอับปางกลางแม่น้ำ ลูกหลานของเจ้าสัวมาก็เริ่มประสบกับหายนะต่างๆ นานา ทั้งเจ็บป่วยล้มตายด้วยโรคประหลาด หรือประสบอุบัติเหตุร้ายแรงอย่างไม่คาดฝัน ราวกับถูกคำสาปที่ตามมาหลอกหลอนไม่สิ้นสุด ในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด ชาวบ้านมักจะได้ยินเสียงดนตรีไทยบรรเลงแผ่วเบา ดังมาจากบริเวณคุ้งน้ำสามแพร่ง เสียงนั้นไพเราะ แต่ก็แฝงไปด้วยความโศกเศร้าและโหยหวน ราวกับกำลังขับกล่อมความทุกข์ระทมที่ทนมานาน บ้างก็ว่าเห็นเงาร่างของหญิงสาวในชุดนางรำเก่าๆ ที่มีใบหน้าซีดขาว และดวงตาแดงก่ำกำลังรำอยู่ในบริเวณคุ้งน้ำสามแพร่งในยามเดือนมืด ท่วงท่าของเธอยังคงงดงามอ่อนช้อย แต่กลับแฝงไว้ด้วยความอาฆาตแค้นที่ฝังลึก และที่น่าขนลุกที่สุดคือ บางครั้งก็มีเงาร่างของชายคนหนึ่ง ที่มีรอยแผลตามตัวกำลังยืนอยู่ข้างๆเธอ ราวกับวิญญาณของทั้งสองคนกำลังรอคอยการชำระแค้นจากผู้ที่ทำร้ายพวกเขา เรื่องราวที่โด่งดังและเป็นที่กล่าวขวัญถึงมากที่สุดในยุคปัจจุบัน คือเรื่องของทีมนักสำรวจทางน้ำและนักโบราณคดี 4 คน ได้แก่ อาจารย์วิวัฒน์หัวหน้าทีมผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดีใต้น้ำ อ นักศึกษาปริญญาโท ผู้หลงใหลในตำนานท้องถิ่นและเรื่องลี้ลับ ตั้มนักสำรวจทางน้ำผู้ใจเย็นและมีเหตุผล และบอย เพื่อนซี้ผู้ขี้กลัวแต่ก็ต้องจำใจตามเพื่อนมา พวกเขากำลังทำวิจัยเกี่ยวกับซากเรือโบราณที่จมอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา และได้มาพบกับเรื่องราวของคุ้งน้ำสามแพร่งแห่งนี้ เรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวที่ถูกเล่าขานกันมาทำให้พวกเขาสนใจและตัดสินใจที่จะสำรวจบริเวณคุ้งน้ำแห่งนี้ เพื่อค้นคว้าหาความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้ห้วงน้ำที่มืดมิด พวกเขาเดินทางมาอย่างคุ้งน้ำสามแพร่งในตอนกลางวัน บรรยากาศรอบข้างเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัด ต้นไม้เสียสีกันเบาๆ และเสียงนกร้อง ต้นไม้ใหญ่น้อยที่ขึ้นปกคลุมบริเวณโดยรอบทำให้พื้นที่ดูร่มรื่น แต่ก็แฝงไว้ด้วยความวังเวงและน่าขนลุก กลิ่นอับชื้นของป่าชื้นๆ และกลิ่นแปลกๆ ที่คล้ายกลิ่นเหม็นเน่าโชยเข้ามาปะทะจมูก ชวนให้ขนลุกไปทั้งตัว ขาของบอยเริ่มสั่นเทา เขาพยายามที่จะบอกให้เพื่อนกลับ แต่อาจารย์วิวัฒน์ก็ให้กำลังใจ พวกเขาเปิดอุปกรณ์สำรวจใต้น้ำและกล้องบันทึกภาพ แล้วค่อยๆเดินลงไปในเรือสำรวจที่จอดอยู่ริมตลิ่ง เสียงฝีเท้าของเขาดังสะท้อนก้องไปทั่วทั้งเรือ ราวกับมีใครกำลังเดินตามหลัง จู่ๆ อุณหภูมิรอบๆคุ้งน้ำก็ลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว อากาศเย็นเยือกจับใจ จนทุกคนรู้สึกหนาวสะท้านไปถึงกระดูก พวกเขามองเห็นไอน้ำสีขาวพวยพุ่งออกมาจากปากของตัวเอง แม้จะอยู่ในช่วงกลางวันก็ตาม ทันใดนั้น เสียงดนตรีไทยบรรเลงแผ่วเบาก็ดังขึ้นมาจากใต้น้ำ เสียงนั้นไพเราะ แต่ก็แฝงไปด้วยความโศกเศร้าและโหยหวน ราวกับกำลังขับกล่อมความทุกข์ระทมที่ทนมานาน อาจารย์วิวัฒน์หยิบเครื่องตรวจจับพลังงานเหนือธรรมชาติขึ้นมาดู และเขาก็เห็นเข็มของเครื่องสั่นกระดิกอย่างรุนแรง บ่งบอกถึงพลังงานที่ผิดปกติและรุนแรงในบริเวณคุ้งน้ำแห่งนี้ แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นข้างหูของอ เสียงนั้นเย็นเยือกและน่าขนลุก แต่อกลับเข้าใจความหมายของมันได้อย่างน่าประหลาดใจ นั่นคือ หาฉันให้เจอ ปลดปล่อยฉัน อย่าให้พวกมันหนีไปได้ พร้อมกับกลิ่นหอมของดอกลำดวนที่โชยเข้ามาปะทะจมูกของออย่างรุนแรง ทั้งๆที่ไม่มีต้นลำดวนอยู่บริเวณนั้น ตั้มพยายามยกกล้องขึ้นบันทึกภาพใต้น้ำ แต่กล้องกลับแบตหมดอย่างกระทันหัน ทั้งๆที่เขาเพิ่งชาร์จมาเต็มไม่กี่ชั่วโมงก่อนนั้น แล้วจู่ๆ กระแสน้ำในคุ้งน้ำสามแพร่งก็หมุนวนอย่างรุนแรงผิดป
ปกติ เสียงน้ำวนดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งบริเวณ เรือของพวกเขาสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ราวกับจะเตือนให้ทุกคนออกไปจากที่นี่ แสงสลัวสลัวๆที่ลอดผ่านกิ่งไม้เข้ามา ส่องให้เห็นเงาร่างตะคุ่มคุ่มๆของหญิงสาวในชุดนางรำเก่าๆ ที่มีใบหน้าซีดขาวและดวงตาที่แดงก่ำกำลังยืนอยู่บนเรือของพวกเขา ในมือของเธอมีดอกบัวสีขาวที่เหี่ยวเฉา พร้อมกับเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นที่ดังขึ้นคลอมากับเสียงดนตรีไทย เสียงนั้นโหยหวนและเจ็บปวด ราวกับกำลังคร่ำครวญถึงความรักที่ไม่สมหวัง และความเจ็บปวดจากการถูกทำร้าย แล้วจู่ๆเงาร่างของหญิงสาวก็ค่อยๆหันหน้ากลับมาอย่างช้าๆ ใบหน้าของเธอซีดขาวและบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด ดวงตาของเธอกลวงโบและดำสนิท มีรอยช้ำสีม่วงคล้ำปรากฏอยู่บนลำคอของเธอ ราวกับถูกบีบรัดอย่างแรง เธอกำลังยิ้มให้พวกเขา เป็นรอยยิ้มที่น่าขนลุกและเต็มไปด้วยความแค้นที่ฝังลึก
อาจารย์วิวัฒน์ตัดสินใจว่าพวกเขาควรออกไปจากที่นี่ เขากระชากแขนบอยที่กำลังตัวสั่นงันงก แล้วตะโกนให้ทุกคนรีบขับเรือออกไปจากบริเวณคุ้งน้ำให้เร็วที่สุด พวกเขาขับเรือออกไปอย่างไม่คิดชีวิต โดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย เสียงดนตรีไทยที่บรรเลงอย่างโหยหวน และเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นของหญิงสาว ยังคงดังไล่หลังพวกเขามาตลอดทาง ราวกับจะไม่มีวันสิ้นสุด แต่ยิ่งพวกเขาขับเรือออกจากคุ้งน้ำเท่าไหร่ เรือก็ยิ่งดูเหมือนจะวนกลับมาที่เดิม ราวกับว่ามีแรงดึงดูดบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังฉุดรั้งเรือของพวกเขาเอาไว้ และหมอกหนาทึบก็เริ่มลงจัดทำให้มองไม่เห็นสิ่งใด นอกจากความมืดมิดและเงาของต้นไม้ที่ดูน่ากลัว เสียงกระซิบยังคงดังแว่วมาเป็นระยะระยะทำให้พวกเขายิ่งหวาดกลัวจนแทบจะหมดสติ จู่ๆตั้มก็สะดุดล้มลงกับพื้นเรือ อรพยายามเข้าไปช่วยเขา แต่เธอถูกอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น กระชากล้มลงไปพร้อมกัน ทั้งสองคนกรีดร้องสุดเสียง อาจารย์วิวัฒน์และบอยรีบหันกลับไปดู และสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เงาร่างของหญิงสาวในชุดนางรำเก่าๆกำลังยืนอยู่ตรงหน้าตั้มและอ ใบหน้าของเธอยังคงบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด เธอกำลังยื่นมือที่ซีดเซียวและบวมอืดออกมา เพื่อจะสัมผัสตัวพวกเขา และที่น่าขนลุกที่สุดคือ ในมือของเธอมีดอกบัวสีขาวที่เหี่ยวเฉา และมีรอยเปื้อนสีแดงคล้ำ แล้วหญิงสาวคนนั้นก็ยิ้มให้พวกเขาอีกครั้ง พร้อมกับเสียงกระซิบที่ดังขึ้นข้างหูของอ เสียงนั้นเย็นยะเยือกและน่าขนลุก แต่อกลับเข้าใจความหมายของมันได้อย่างน่าประหลาดใจ นั่นคือ ความจริงต้องถูกเปิดเผย พวกแกจะต้องช่วยฉัน อาจารย์วิวัฒน์รวบรวมสติทั้งหมดที่มี เขาดึงบอยให้วิ่งไปอีกทางหนึ่ง โดยไม่สนใจว่าจะมีอะไรมาขวางทาง พวกเขาวิ่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแสงอาทิตย์ยามรุ่งเช้า เริ่มทอแสงอ่อนๆ สาดส่องผ่านหมู่เมฆเข้ามา แล้วหมอกก็เริ่มจางหายไป พวกเขาจึงพบว่าตัวเองกลับมาอยู่ที่หน้าเรือสำรวจอีกครั้ง ราวกับว่าพวกเขาไม่เคยขับออกไปจากที่นั่นเลยตั้งแต่แรก เมื่อออกมาจากคุ้งน้ำได้ ทั้งอาจารย์วิวัฒน์และบอยก็ทรุดตัวลงด้วยความเหนื่อยล้าและหวาดกลัว เสื้อผ้าของพวกเขาเต็มไปด้วยฝุ่นดิน และมีรอยเปื้อนสีดำคล้ายคราบสกปรก แต่สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือ อ่อนและตั้มหายไป พวกเขาพยายามตะโกนเรียกชื่อเพื่อนทั้งสองคน แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ นอกจากเสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ในบริเวณคุ้งน้ำอย่างเงียบงัน ตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยออกค้นหาอยู่หลายวัน แต่ก็ไม่พบแม้แต่เบาะแสของออนและตั้ม ทั้งสองคนหายสาบสูญไปอย่างลึกลับ ราวกับถูกกลืนหายไปกับห้วงน้ำที่มืดมิดและเชี่ยวกรากของคุ้งน้ำสามแพร่ง หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น อาจารย์วิวัฒน์และบอยก็ไม่เคยกลับไปที่คุ้งน้ำแห่งนั้นอีกเลย พวกเขาเลิกทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับไปโดยสิ้นเชิง อาจารย์วิวัฒน์เริ่มมีอาการหวาดระแวง ไม่กล้าอยู่ในที่มืด และมักจะฝันเห็นเงาร่างของหญิงสาวในชุดนางรำเก่าๆ ใบหน้าของเพื่อนทั้งสองคนที่ซีดขาวและกลวงโบ พร้อมกับเสียงดนตรีไทยที่บรรเลงอย่างโหยหวน และเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นที่ดังแว่วมา และเสียงกระซิบที่บอกว่า ความจริงต้องถูกเปิดเผย พวกแกจะต้องช่วยฉัน เรื่องราวของคุ้งน้ำสามแพร่งแห่งนี้จึงถูกเล่าขานต่อๆกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เป็นตำนานที่สอนให้ผู้คนระลึกถึงความรุนแรงของความรักที่ถูกช่วงชิง และคำสาปแช่ง ชาวบ้านเชื่อว่า วิญญาณของแม่เรียมและนายมิ่ง ยังคงวนเวียนอยู่ใต้ห้วงน้ำอันมืดมิด เพื่อรอคอยใครก็ตามที่จะเข้ามาช่วยพวกเขาเปิดเผยความจริง และบางครั้งในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด ผู้คนที่สัญจรไปมาในบริเวณใกล้เคียง ก็ยังคงได้ยินเสียงดนตรีไทยบรรเลงแผ่วเบา หรือเห็นเงาร่างตะคุ่มคุ่มของหญิงสาวกำลังรำอยู่ในบริเวณคุ้งน้ำสามแพร่ง ราวกับว่าความทุกข์ทรมานและความแค้นของเธอจะไม่มีวันสิ้นสุด เรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นว่า ความโลภและความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ สามารถนำไปสู่การกระทำที่โหดร้ายและโศกนาฏกรรมที่ไม่สิ้นสุดได้ การช่วงชิงความรัก การทำร้ายร่างกาย หรือแม้แต่การปลิดชีวิตผู้อื่น จะไม่มีวันถูกลืมเลือน และวิญญาณของผู้ที่ถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรม จะยังคงรอคอยวันที่จะได้รับการแก้ไขให้ถูกต้อง สิ่งที่เราควรเรียนรู้คือ การดำรงชีวิตด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และไม่ละทิ้งความยุติธรรม เพราะความจริงคือสิ่งเดียวที่จะปลดปล่อยทุกสิ่งให้เป็นอิสระได้ และบาปที่ทำไว้ก็อาจกลับมาหลอกหลอนเราไปชั่วลูกชั่วหลาน ฟังเรื่องนี้แล้ว คุณคิดว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้คุ้งน้ำสามแพร่งมีอาถรรพ์คะ หรือคุณเคยมีประสบการณ์ที่น่าขนลุกในสถานที่ที่มีเรื่องราวความรักที่ผิดหวัง หรือสถานที่ที่มีตำนานความแค้นที่ฝังลึกบ้างไหมคะ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ บางทีที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่ผี แต่เป็นความโลภและความแค้นในจิตใจของมนุษย์ต่างหากค่ะ